สนุกคิดพิชิตการคูณในยุคโควิด สอนโดยคุณครูอรณิชา นันทพฤกษ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในชุดที่ 3 การคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มี 2 หลักค่ะ การคูณตามแนวตั้งแบบมีการทดนะคะ นักเรียนลองดูโจทย์นะคะ เขาให้หาผลคูณของจำนวน 65 คูณ 2 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะเอามาใส่ในกรอบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหลักหน่วยและหลักสิบ เอา 65 ไว้ด้านบนก่อนนะคะ คูณด้วยตัวเลข 2 2 มีตัวเดียวเอาไว้ที่หลักหน่วยนะคะ เราจะเอาหลักหน่วยคูณกันก่อน นั่นก็คือ 2 ไปคูณ 5 2 คูณ 5 ได้เท่ากับ 10 นะคะ 10 เกินหน่วยหลักหน่วยนะคะ ดังนั้นเอาเลข 0 ใส่ไว้ที่หลักหน่วยค่ะ ส่วนเลข 1 เอาไว้ที่หลัก 10 แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราเอา 2 ไปคูณกับ 6 ค่ะ 2 คูณ 6 ได้ 12 แล้วไปบวกกับ 1 ข้างบนนะคะ เป็น 13 นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 65 คูณ 2 ได้เท่ากับ 130 นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ หาผลคูณของ 42 คูณ 6 เท่ากับเท่าไหร่ เราก็แยกเป็นหลัก 10 และหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เอา 42 ไว้ด้านบนก่อน แล้วคูณด้วย 6 นะคะ 6 มีตัวเดียวให้อยู่ที่หลักหน่วย ดังนั้น 6 คูณ 2 ได้เท่ากับ 12 นะคะ 12 เกินหลักหน่วยนะคะ ดังนั้นเอาเลข 2 ไว้ที่หลักหน่วย ส่วนเลข 1 เอาไว้ที่หลัก 10 นะคะ 6 คูณ 4 ได้ 24 นะคะ บวกกับอีก 1 ข้างบนกลายเป็น 25 นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 42 คูณ 6 นะคะ เท่ากับ 252 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หาผลคูณของ 5 คูณ 83 เท่ากับเท่าไหร่ เราไว้ที่หลักหน่วยและหลักสิบเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าการคูณสามารถสลับที่ได้ เราเอาตัวเลขมากไว้ด้านบนนะคะ นั่นก็คือ 83 นะคะ คูณกับด้วยเลข 5 5 มีตัวเดียวเอาไว้ที่หลักหน่วยนะคะ เอา 5 ไปคูณกับ 3 ก่อน 5 คูณกับ 3 ได้เท่ากับ 15 15 เกินหลักหน่วยนะคะ ดังนั้นเอา 5 ไว้ที่หลักหน่วยอย่างเดียวนะคะ แล้วเอาเลข 1 นะคะ ไปไว้ที่หลัก 10 เสร็จแล้วเราเอา 5 ไปคูณกับ 8 นะคะ 5 คูณ 8 ได้ 40 นะคะ บวกกับอีก 1 กลายเป็น 41 นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 5 คูณกับ 83 นะคะ เท่ากับ 415 ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หาผลคูณของ 7 คูณ 43 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราแยกไว้ที่หลัก 10 และหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเราสามารถสลับที่การคูณได้นะคะ เอาตัวเลขมากไว้ข้างบนก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ 43 ไว้ด้านบนนะคะ คูณด้วยกับ 7 นะคะ 7 มีตัวเดียวเอาไว้ที่หลักหน่วย เอา 7 ไปคูณกับ 3 ก่อนนะคะ 7 คูณ 3 ได้ 21 นะคะ 21 เกินหลักหน่วยนะคะ ดังนั้นเอาเลข 1 ไว้ที่หลักหน่วยตัวเดียว ส่วนเลข 2 ให้เอาไว้บนเลข 4 นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราเอา 7 ไปคูณกับ 4 นะคะ 7 คูณ 4 ได้ 28 นะคะ บวกกับอีก 2 นะคะ กลายเป็น 30 นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะ 7 คูณกับ 43 เท่ากับ 301 นั่นเองนะคะ ข้อต่อไปนะคะ หาผลคูณของ9คูณ55 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ นักเรียนเอาตัวเลขไว้ที่หลัก10และหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ สลับที่การคูณโดยเอาตัวเลขมากไว้ด้านบนก็คือ55นะคะ แล้วคูณด้วยเลข9 9เป็นหลักหน่วยเพียงตัวเดียวนะคะ เอาไว้ที่หลักหน่วย เอา9ไปคูณกับ5ก่อนนะคะ9คูณ5ได้45นะคะ เอาเลข5ไว้ที่หลักหน่วยนะคะ ส่วนเลข4เอาไว้บนเลข5ที่หลัก10นะคะ เสร็จแล้วเราเอา9ไปคูณกับ5อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่หลัก10 9คูณ5ได้กับ45นะคะ บวกกับอีก4นะคะ ได้เท่ากับ49นั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ9คูณ55เท่ากับ495ค่ะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สนุกคิดพิชิตการคูณในยุคโควิด แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ